นี่อยู่แถบ
Diversity สามนะครับ
ครับ
ก็
แอปเปิลอร่อยมาก
เรื่องอะไรวะ
ก็
ผมคิดว่าเขาผม
ฮ่าฮ่า
เราเราต้องไปทางไหน เราต้องไปทางนี้เนาะเออไปทางนี้ก็ได้เออไปทางนี้เถอะ
สักที่หนึ่งเดินเดินไปเถอะไปเยอะ
เออเดินสำรวจเดินสำรวจนี่คืออะไรอ่ะ
อ่าฮะ งงนะเนี่ย
คุณคุณต้องคุณจะตอบจากโซนนี้ครับคุณจะตอบเดินไปตามทางทางเข้าคือ
อ๋อเหรอ
เดิน <laughs> ทำไมต้องเดินไต่ขึ้นมาบนหินกัน
ไม่รู้ดิเดินตามมาตอบ
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้านอะไรอ่ะ
อ้าว
หนีออกแบบได้ปะวะ
อันนี้เราปรับเป็น เราปรับเป็น easy อยู่ ไม่รู้ว่ามัน
เนี่ยตอนนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอฟ สามเอ
เอฟ สาม เอ fix frame rate issues invisible
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาบอกให้ เอฟ สามเอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดตามแล้วมัน
อ่ะเราก็ F
reload ช้า
คนละเหมือนกัน
ทำไมต้องต้องตื่นเต้นขนาดนั้นด้วย เออเออเออค้างค้างกระตุกกระตุก
entertain โอ้โห
ค้างค้าง
ก็เห็นทุกคนค้างกันเลย
โอ้ โห นี่คืออะไรอ่ะโอ้โหบ้าน
แหลกแหลกแหลก
ฮัลโหล
บ้านเหรอเนี่ยอันนี้คือบ้าน
แหลกแหลก
โอ้แหลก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 
อันนี้ยังเรียกว่าบ้านได้อยู่เลยเนี่ยคฤหาสน์
อืมขอพ่อแล้ว
กระตุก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 มาก
โอ้โหดูประตูประตู
ขอพ่อแล้ว
ดูประตู
อย่างใหญ่
โอ้
อะไรเนี่ย
ทำไมทุบได้อ่ะ ทำไมทุบได้อ่ะ
เดินออกไป
ใครเขาทุบ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อเปิดประตู
อ๋อ
กดปุ่มฮะเอ้ยต้องกดออดว่ามีออดว่านี่ไงติ้งตึงติ้งตึงไม่มีใครเปิดเย่
ไปเถอะมันกระตุก อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยน้ำแข็ง
ไปเถอะ
เฮ้ย
โหภาพอย่าง
เฮ้ย
อันนี้คือ
สวยเลย
อ๋อ
ป้ายไม่โหลดหรือว่ามันไม่เขียนอะไรเลย
โอ้ โคตรสวย
คนสวยเลย
ไม่กอด
มีกรอบ
ทุกคนอันนี้มัน
ยอด
มีบัว
ไม่โหลดหรือว่ามันไม่เขียนอะไรเลย
โห สีพิกเซล
น้ำมองไม่เห็นหรือเปล่า
มันไม่มันไม่เขียนเลยเลย
เขา ก็เห็นมีกรอบ
ป้ายเนี้ย
ไหนไปไหน
ป้ายอันนี้เนี่ยป้ายนี้
ไปมันไม่เขียนอะไรเลย
อันนี้คืออะไรน้ำแข็งหัวใจ
โอ้ภาพประติมากรรม
Frozen หัวใจแอนนาเหรอที่โดนแขนไป Adorable
เออ
Adorable The
เออ
Flintstone
เปิด YouTube ได้ด้วย
เอาไปไหนกันแล้ววะไปดิ
ทุกคนเปิด YouTube ได้
อยู่ไหนกันทำไมเราไม่อยู่ใกล้กัน
อ่ะนึงนะเรา
เฮ้ยอย่าแยกย้ายทุกคน
ขอขอเดินโซนก่อน
โอ้เสียงหลอนเสียงหลอน
ทุกคนเจอกันที่
เสียงหลอน
เจอกันที่
เฮ้ย
Pachy โอป้า
เฮ้ยมีซอมบี้อยู่ในกระจกเดี๋ยวเดี๋ยวมีซอมบี้อยู่ในกระจก
เฮ้ยแหลกแหลกแหลก ไปไหนกันนะ
ทุกคนมาเจอมารวมตัวกันเร็ว อย่าแยกย้ายฮะ วิดาบ
ไปไหนกันนะ
ดูตื่นเต้น
อยู่ดีคอมก็เริ่มร้อง
นี่ไง นี่ไง Pachy อยู่นี่ Pachy ลงมา Pachy เอาจีหายนนน
เปิด YouTube ได้ด้วยมี YouTube ด้วย
ต้องเปิดช่องดีๆ
ช่องดีๆอย่างเช่น G Spotted
<laughs> มีหรือเปล่า ทำไมมันกดคีย์บอร์ดไม่ได้เหรอวะไหนคือคีย์บอร์ด
แปดแปดแปดปี spotted เราต้องไปไหนอ่ะอันนี้มันเป็น
คอมเพล็กซ์
อ๋อนี่คือเมาส์เหรอ
มันคือ diversity สามจริงๆใช่ไหมเนี่ย
แล้วเราต้องไปไหน
เขาอยู่ข้างบน เขาอยู่บนสุดเลย
เราจะ
ต้องไปข้างบนเหรอ
เขาอยู่เขาอยู่บนสุดเลย
ข้างบนมีดาดฟ้าปะ
มืดอะ
ไม่มีฮะ
ห้องนี้เหมือนเป็นห้องที่
กระโดดลงมาเลยพี่สมชาย
ตาย
ได้
แลมช็อป
ให้สมุดอะไรมาไม่รู้เลยให้เดี๋ยวให้เอาไปอ่ะ
เราว่าเราต้อง
เดอะฟินสโตน
ไหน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 โอ้ยมึนหัวมากบันได
กำลังหาทางลงไป มองมาแล้วนะมองมองเดินลงไป
กำลังขึ้นไปเหมือนกัน ไหนไหนขอดูหน่อย
เฮ้ยมีห้องลับด้วย
ห้องอาบน้ำเหรอ
มีห้องลับ ทุกคน
นี่เขาได้ไหม
โอ้โหลงแบบฟาสฟาสฟาสฟู้ด
ครับ
อะไรเนี่ยอย่างกับปรินเตอร์
ทิ้งหน่อยมาได้
เฮ้ยนี่ไง
ทำไมเขาไม่แกเป็น creeper อะ
ตามวิ่งไป ตามไปเอาตาม มาเอาของแล้วเรา
ไม่ใช่ทำอะไรตกใจหมดไอ้บ้าอ๋อ
กระจกงง
นี่คือ
คอนเซ็ปต์
เฮ้ยอะตอม
เฮ้ยเท่อะ Pachy
เก็บหมดแล้ว
เอา เขามี
อะ
เฮ้ยทุกคนทุกคนมาดู
หนึ่งร้อย
นานี่
นี่ทุกคน
ร้อยหนึ่ง
You must insert code
ทุกคนมานี่ก่อนทุกคนเขามีอะไรจะให้ดูทุกคนมานี่ก่อน
วิ่งเอา
มานี่ก่อนจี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 มานี่ก่อน
อะไรเนี่ย paper หนึ่งร้อยเอ็ด
มา ดูก่อน
incorrect code ฮะ อะไร
มาดูก่อนมาดูก่อน ไอ้ที่มาแล้ว
อะไรอะ
กระจกกระจก
อันนี้เห็นแล้ว อันนี้เห็นแล้ว
ดู ดูน้ำโมสนุกกับการที่เล่นกระจก
โอ้โห
ต้องเป็นคนละตัวกันนะทำไมวันที่เล่น creeper วะทำไมเขาเล่น skele
ได้ได้เป็นเขาได้เป็น Wither Wither Skele
เฮ้ยสวัสดีพี่ชาย
ไปเถอะ
สำรวจ
เข้าเรื่องดีกว่า
ไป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 
อ่ะต่อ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 
เข้าเรื่องดีกว่าฮะตอนนี้เราอยู่ อันนี้น่าจะเป็น diversity อันนี้น่าจะเป็น
เออ
ใจบ้า
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ส่งขนแกะขึ้นไป
นี่คืออะไร เอ้ยมี command block อ่ะ
อันนี้คือขนแกะตกลงมาเพื่ออะไร
โอ้
เพื่อคำ
โอ้
ของหลวงปู่เข็ม
ประคำนี้ต้อง เราต้องทำอะไรอ่ะ เราต้อง คอนเซ็ปต์มันไม่มีอะไรให้อ่าน chest lock
เฮ้ยเฮ้ยพี่ต้องชายมันเปลี่ยนได้
นี่อะไร นี่ไง
พอเถอะ
อันนี้ อันนี้คน อันนี้คนสร้าง
เฮ้ยทุกคนเราเจอแล้ว
สร้างอันนี้อะไร diversity สาม line requirement
หกช้าง ทุกคนต้องปรับหกช้าง
หกช้าง หกช้างคืออย่างต่ำ recommend source pack เนี่ย
อ๋อเหรอ
โปรแกรมเมอร์ art เราเปลี่ยนแล้ว particle all ครับ particle all
เข้าออกคืออะไร
How to particle
particle all
ต้องปรับตามด้วยเหรอเนี่ย
ตรงตรง animation อ่ะ animation
ออปชั่น
อ่า
Video setting เหรอ
brightness bright
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ให้ปรับเป็น on หรือปรับเป็น off
ปรับเป็น on
มัน on อยู่แล้ว
อืมก็ให้มัน on ต่อไป
นี่อะไร paper
แล้วก็ คลาวแบบเป็นคลาวแบบเป็นอะไรนะทุกคน
ต้อง insert code
ปิดคลาวด้วยคลาวอยู่ตรงไหนอะ
นี่คืออะไร
หนึ่งศูนย์หนึ่งเหรอ
ใช่ใช่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง เลเวลอยู่ที่เขาเนี่ย เอามาเดี๋ยวทำให้เอามา
หนึ่งศูนย์หนึ่ง The code
ดี ต้องเปิด Nether ด้วย
You collect code Jesper has in
ที่เปิด Nether ยัง
ฮะ
เปิด Nether ยัง
เปิดในเธออะไร
มาดูดิ
เปิดแล้ว ไอ้เหี้ยหน่อย มันไม่ใช่หนึ่งศูนย์หนึ่งเหรอเจ้าชาย
มันเออเอาค้างค้างค้าง
อนุญาตให้บิน อนุ อ่ะไม่ได้แล้วล่ะเออเดี๋ยวมันก็บินเอง
Jesper has
อะไรนี้
incinerate that worthless letter
มาเรียกต่อมาต่อมา
คือมันมันไร้ประโยชน์ อะไรไร้ประโยชน์ ถ้าเราใส่คำว่า Jesper เข้าไปล่ะ
เขาลองไปแหละใช่
Jesper
The code is the name of the creator of diversity
อ๋อโค้ดคือ the name แล้วใครเป็นคนสร้างไปดูดีไหม
ใครคือคนสร้าง diversity ใคร
เฮ้ยสมุดสมุดพี่น้องชายมีเขียนเปล่า
รู้ดิ
เอามาดูหน่อยเอามาดูหน่อย
ใครเป็นคนสร้างฮะ
คิวแมกเนต
นั่นแหละ
ดูเลย
คิวแมกเนต
ไม่เก่งอ่ะ
อ้าว
มาแล้ว
นอ
นี่ไงทางเปิดแล้ว
อ่ะ ทางอะไรเปิด
เดินเลย
โอ้
อ้าว
ว้าว มี
เย่
สระน้ำมีสระน้ำด้วย
เว้ยแร่น่าขุดมาก
ครับ
ครับ
ยัง
ยัง
ครับยัง
โอเค โอ้
ว้าว
ค้างเฉย
โอ้โห
ค้างเฉย
ว้าว
โอ้แหลก
โอ้โอ้
ทางขาดสะพานขาด
โอ้ ราคาไม่ขาด
เขาบอกให้กดปุ่มอะไรเพื่อโหลดนะ เอฟ สาม เอ วะ
อ่าสามเอ
โหลด
ไง
โอ้นี่ไง
ลงลาวาไปเลยทุกคน
เฮ้ย
กดปุ่มไปเลย เกิดอะไรขึ้น
แล้ว
อ๋อ มองไม่เห็นปุ่มไอ้บ้า
หึ
ปาก
หึ ตกปลาเฉย
อุ้ย
โอ้
ได้สีอะไรดี
ไปยังไงนะ
ไม่ยังมันยังไม่นี่ไม่ใช่แหละ
อะไรนะ
มันกำลัง
รีโหลด
ติดติดดับดับกำลังกำลังติด หมดแล้วแล้วอุ้ย โอ้
กลัวจังเลยไว้
ตัว เราเออ
ฮะ เออเออเออ
อุ้ยมองฟ้ามองฟ้าฟ้าสวยมากอ๋ออ๋อเขาบังคับให้มองนี่หว่า
เออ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  เฮ้ย ที่ไหน แอมไอ
เอาของหายมาเลย
อะไรเนี่ย
เอ้า อะไรเนี่ย
คุณแปลกหน้า
ไม่อยู่หลังมาเชื่อฟ้าไว้เชื่อฟ้าไว้พัดดูหน้าไว้พัด
Stranger คนแปลกหน้า
ดูหน้าไว้ พัด
You are a long way from home นายน่ะอยู่ห่างจากบ้านมาก
พัด
แต่ฉันรู้สึกว่าฉันต่อถึงเธอติดต่อถึงเธอ
อย่า ช่วยด้วยพัด
ข้างบนมีดิน soul sand ไม้แล้วก็ไม้
นายรู้สึก เหมือนกันไหม รู้สึกไหมทุกคนรู้สึกไหมทุกคนมีใครรู้สึกไหม
ไม่
This place is
อันนี้คือ powder เหรอ
ที่นี่คือ The monument must be complete
เอ
monument คืออะไรวะ
อ
พัดดูเฉยพัดดูเฉย
เออนั่นแหละ monument ต้องต้อง complete อะต้องต้องสำเร็จ
จะอะไรนักหนาก็บอกบอกมาเถอะให้ทำอะไรเร็วๆ
ไปตีเอลเดอร์ โมนูเมนต์
เกริ่นทำไมเฮ้ย
แน่นอน
Oh my god
บล็อกลอย ได้ พวกเธอ
เรียนฟิสิกส์มาตามกฎฟิสิกส์ไม่น่ามีอะไรแบบนี้เกิด
ต้อง พวกเธอต้องหาเอ่อขนแกะทั้งหมด
เออ
อู้บ้าตกใจ
แล้วก็ใส่กล่องซะ
เฮ้ย
เพื่อใส่ไปในเคส
นู่นคืออะไร
Q Magnet Present
อ๋อจี
Diversity สาม เป้า
เข้าไปไหนอะนู่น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 
ว้าว
ไฟบู
นู่น
แล้วเราต้อง
หึ
ดูจะเป็น เก่ามาก
อะไร Search item
ไหนอะ stand back ยืนข้างหลัง
เหมือนมันเก่า
อยู่ข้างหลัง
ฮะ
ข้างหลัง
โอ้อย่าง
เฮ้ย
หมุนติ้ว
นี้เลยล่ะ
หมุนติ้ว
เจ็บเจ็บมาก
นโมโดนยิง
ตายไอ้บ้า
นโมโดนยิง
น้ำมือโดน
เสียงอย่างดัง
ไม่มืดว่ะ
เขาว่าเสียงเกม
ชาบู
ป้าไปเถอะ
ดังไป
ชาบูชาบู
ทุกคน
เขาบอกให้กด
ชาบู ชา
ชาบูชาเฮ้ย
เขาบอกเขาบอกว่าให้กดตัว L กดตัว L เพื่อดู
เฮ้ยทุกคน L
กดตัว L
L
Achievement
achievement นี่
เพื่อดู diversity กดที่วูขาวอ่าแล้วเราต้องไปไหน
เดินไปเรื่อยๆจบมานี่ทุกคนเราจะเป็นไกด์
อ่ะที่ภูเขา เออ
ทำอะไรกันวะเนี่ยฮะ
ในน้ำมีอะไร
ดำดิน นี่อันนี้อะไร
เฮ้ยทุกคนในน้ำมีประตู
ในน้ำมีปลา
ในน้ำมีปลา
ไม่ได้
ในนามีข้าว
ในน้ำมีข้าว
ในนามีข้าว
นั่น เฮ้ยทุกคนเราเจอแล้วเราไปไหนก่อน
ไม่ใช่เรามีแต่เธอเฮ้ยสี
มันต้องไปไหน
มีสีน้ำเงินกับสีชมพูเอาเลยเลือก
เขียวสีเขียว สีเขียวด้วยเขาไปสีเขียวแล้วกัน
ดูใช้ชอบสีเขียว
น้ำเงินกับสีชมพู
ไปด้วยกันหมดไปด้วยกันหมดไปด้วยกันหมดห้ามแตกแยกตรงนี้
เราสีชมพูสีชมพูต้องเป็น
อ่ะม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแผดแดง
ไปยังไง
ฮะ
ว่ามา
สีเขียวล่ะ
แล้วไปไงอ่ะ
สีเขียวคืออะไรชีเวีย
เราเราต้องไปอันที่เขาให้ไปเปล่าถ้าเกิดอันที่เขาให้ไปมันจะมีสะพานเชื่อม
อ้าว สีใช่เราต้องไปอันแรกเราต้องไปสีชมพูหรือสีฟ้าก่อน
ดูดิอันไหนมีสะพาน
นี่ไง
สีฟ้าคืออะไร
ทุกคน อยู่นี่
ฮะ
กดเลย
สีไหน
นี่ไง
เราต้องไปสีชมพูก่อนเหรอ
พาชี่พาชี่อย่าหลงทางนะ
น่ากลัวอีก
ทำไม
แล้ว
แล้วเหรอ
powder ลอยได้อะ
แล้ว แล้วแล้ว
อ้า
เอ้า
เออ
สมเกียรติ
อะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
สมเกียรติรีบอ่ะ
โดนบูลลี่ โดนบูลลี่
เอ้าทำไม triple kill เลยอะ
สมเกียรติรีบ
ทำไม triple kill เลยอะ
สมเกียรติฆาตกร
สมเกียรติรีบอ่ะ
สมเกียรติฆาตกร
Triple kill
เขาไม่ได้ฆาตกร
ฆาตกร
สมเกียรติรีบมากเหรอ
เรารีบรีบรีบฮะทำเวลา
เร็ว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 เดี๋ยวเขาฆ่าคนอีก
โอเครอดสักที
มันหายมันหายก่อนเว้ย
อ่า แล้วเราก็ต้องไปเหยียบ ที่เดียวกัน
โอ้โหเบียดกันตาย
เหยียบที่เดียวกันเนี่ยนะ
โอ้
ว้าบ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 
ย
ฮ่าฮ่าเสียใจด้วยทุกคน ถึงแม้ว่าคลิปนี้ชื่อ Diversity ก็ตาม แต่มันยังเป็น อี พี ศูนย์ ดูพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะ แล้วไปดูคลิปนี้ที่ไม่ได้มีที่ลง เพราะว่ามัน มัน มันกาก เออ ก็ ก็ ก็ดู ดูดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอบ ขอบคุณ คลิปเกมผีพังๆ เอาไปดูกันเลย let's go yeah
เสร็จยัง
ขำไม่ได้
เร็ว เสร็จแล้วเนี่ย
เออ
ฮะ
ฮะ
อะตอม
เร็วๆอัดสักทีเถิด
อ๋อโอเค ห้าสองสามสี่หนึ่ง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมแตงโมนะฮะวันนี้ เราจะมาเล่น ตรงนี้กันนะฮะก็ วันนี้มันผมผมมาคนเดียวด้วยตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะตีสามตีสี่แล้วนะโอ้โห
เอามาตอมโกหกทำไม
อ้าว
ผี ผีมาแล้วจ้า
เออ
มาแล้ว
ตอมโกหกทำไมอะ
มันมันเป็นคอนเทนต์
หลอกลวงหลอกลวงโง่หลอกลวง
หลอกลวงหลอกลวงไปไปหลอกลวงหลอกลวงไปไปเอ้ย
แล้วเขาเขาต้องเปิดต้องเปิดเสียงหลอนไปปะ
ไป
ไม่ได้ยินนะ
มันเป็นคอนเทนต์ มันเป็นคอนเทนต์เข้าใจว่ามันเป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไร หลอกลวงหลอกลวงเด็กๆหลอกลวงเด็กๆ report report
มันมันต้องเปิดเสียงหลอนไปปะ
ก็ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นี้นะคะ
โอเคงั้นเราก็ไป
กดสตาร์ทเลยครับจออะไรครับ
สตาร์ทเลยเอ้า
โอ้ย
เอ้า
ทำไมมันไปทีละคนวะ
เอ้า
เขาอยู่ไหนเนี่ยเขาก็อยู่คนเดียวโอ้ยน่ากลัว
เอ้า
แล้วทีโร่เขาอยู่ เขาอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยบ้านโอ้โหดูบ้านสิ
กดกดมามา
อ้าว
ดูบ้านนี่สิครับทุกคน
เขา search ไปว่า
เอาทำไม
เอ้า
multiplayer นะแต่ว่ามันมาคนเดียว
โอ้ ว้าวโอ
เฮ้ยมีฟาร์ม้ด้วยโอ้มีฟาร์มมีฟาร์มเข้าไม่ได้ทำไมล็อกฟาร์ม
ล็อกฟาร์ม
โอ้
โอ้เสียงดังอีก
เฮ้ยนี่ไงเพลททุกคนเขาเจอเพลท
คือเราต้องทำอะไร
เอาเอาไปเหยียบเฉย
มันเหยียบไม่รอเลย
In the key or the
เกิดอะไรขึ้น บ้าง
ใครเหยียบใครเหยียบเพจ
in the garden หากุญแจหากุญแจทุกคน
อ๋อฟาร์มเปิดแล้ว
กุญแจนะ
โอ้แมน
เขาเหยียบแบบนี้
หากุญแจหากุญแจ
เอออ๋อนี่ไง What was that noise
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยได้ยินเสียงไก่กับเสียงไข่
เอ่อ
เออ
ไม่เห็นมีเสียง
เอ่อ
ไม่ได้ใส่หูฟัง
อะไรเลย วิ่งเลย
เอ๋อบ้านไหนแบบอะไรแบบเอ๋อบ้านแบบผีผีเอ๋อเปล่า
ตีได้ปะตีกันไม่ได้เหรอกะจะบูทเข้าไปข้างในซะหน่อย
เปิดแล้วเนี่ยตรงนี้เปิดแล้ว
ริเวอร์นี่คืออะไรอ่ะ
ตรงนี้
โลกอะไรโอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เปิดแล้วอ่ะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
อ่ะ
ไม่
เอ้า
กูไปแล้วจ้า
ไม่ประเด็นคือบูธเข้าข้างในอ่ะแล้วไอ้คนข้างในหยอกยังไง
โอ้แล้วมึงดูแล้วมึงดู
เฮ้ยใจเย็นดิเขาเราไม่ได้
อ่ะ <laughs> ตกใจเปิดไม่ได้
เอาเฮ้ยเอา
เอ้า
เอา
โอ้ยไฟดับไฟดับเอ้าเขาเข้าโดนขังอยู่ข้างในอย่าไปโดน
ซันชิโร่
ที พี เอส เอ็น
อ่าเขากลัวเยอะเขาด้วยอ่ะ
ตันโดนขัง
เอาเยอะก็ด้วยเยอะก็ด้วยกูติดบั๊กกูติดบั๊กกูติดบั๊กช่วยเยอะด้วยใคร
ตันโดนขัง
นี่มันแมปผีเลือกคนเดียวนี่หว่า
ก็ได้อ้า
เอ้า
ที่ผ่านแบบไม่โหลดแล้วกูติดบั๊กอื้ออื้อคือเจ็บ
สวัสดีฮะ
มา search แปลว่า multiplayer มันน่าจะมีไว้เล่นคนเดียวแหละ
รักษาชีวิตตัวเองไว้
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยแบบบั๊กแบบบั๊กอ่ะ
เออเขากลัวเขากลัวเขาต้องคลานหนีเขากลัว
เอ้ยหลบ
ไอ้หลบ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 
มาจริง
เฮ้ยเฮ้ยมีหลบ มีให้หลบอย่างนี้ต้องมีผีวิ่งไล่แน่นอน
ช่วยกูด้วย
หลบราตรีหลบราตรี
Save yourself เขาบอกว่า save yourself อ่ะ
แป๊บนึงนะขอเข้าใหม่กันแบบบั๊ก
เอา เอา จี
คือเซลคืออะไร
มันหลุดออกมาจากเคป หรือไอเอ
นี่คืออะไรอ่ะ Save
อะไรอ่ะ
เก็บไปแล้ว
yourself
หัวใครวะเนี่ย
มันขุดได้ด้วยเหรอวะ
ทำไมจีได้ตลอดเลยวะ อันนี้ game mode สองปะเนี่ย
ทำไม
เอากลับไปใส่ที่เดิมเถอะ
หมสอง
เราเอาเอาไปใส่ที่เดิมก่อน เอ๊ะ
เอ้ยอันนี้คือ
โอ้
นี่คืออะไร texture pack เหรอ โอ้ texture pack
ทุกคนฮะ
เข้ามาละ
ทุกคนอยู่ไหนกันฮะ
อยู่ในบ้าน
ว่าแล้วที่หมดสองเฮ้ย
ไม่ชี้ไปไหนอ่ะ
ทำไมข้างในมีหัวคน เฮ้ยในนี้มีหัวคน
ไหน
เฮ้ยอะตอมมาตอมเขาอยู่ข้างในทำไมอะตอมมาตอมออกมา
ตอมไม่นะตอมไม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่นี่กูอยู่นี่
อยู่
่
กูอยู่นี่
นี่ อยู่นี่
เพื่อนเพื่อนกูอยู่นี่
อ๋อ
โอ้ฟ้าผ่าฟ้าผ่าด้วยอุ้ยอุ้ยฟ้าผ่าอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บกูโดนฟ้าผ่าอุ้ย
ถ้าเราต้องทำอะไรเราต้องทำอะไร
เราต้องให้ผีฆ่าจะชักเราต้องไปชั้นบนแล้วให้ผีฆ่านี่ใช่
อะไร
ว่า
ใช่เหรอ ไปดู spoil มาเหรอ
ฟ้าผ่าเยอะจังเลยข้างนอกเนี่ย
พูดพูดมัวก็ผิดเนาะ
ไอ้มีหัวซอมบี้ด้วยมีหัวซอมบี้ด้วยมี
item frame ใครเนี่ย
เฮ้ยซันดูนี่ดิ
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
ซัน
เฮ้ยไหน
อยู่ชั้นบน อยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน
ใส่ได้ไหม
เฮ้ย
นอนนอน
ที่ทำอะไร
อะไรบ้า
ได้ปะนอนไม่ได้โอ้โห
ไอ้ผีอยากจะใครเดียวผีวะใครเดียวกับผีไม่เก่ง
มีหัวซอมบี้
ไม่แล้วบ้านมีแค่นี้เนี่ยนะ
ฮะ
ข้างข้างข้างบ้าน
แล้วให้เราทำอะไร มุดลงไปในนี้เปล่าในนี้มีอะไรเปล่า
มี hopper อะ
พูดยังไงอ่ะพูดไม่เป็น
น่าจะไม่ใช่หรอก มันคงเป็นโถส้วมอ่ะ มุดมุดลงไปในโถส้วม
พูดลงไปได้เลย
กระสวยอวกาศ
แล้วมันแล้วมันให้เรามันให้เราทำอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะมันมี texture pack
มีเตียงปิดกัน นะ โอ้โอ้เออเออ
มี texture pack
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยเจ็บ
มี texture pack อยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยมาครับ
นอนได้ไหม
อ๋อเหยียบแล้วฟ้าผ่าเหยียบแล้วฟ้าผ่าเหยียบแล้วฟ้าผ่า
มาครับ มาแล้ว
มันต้องมีคนอยู่ข้างนอกป่ะ
เอา
อ้าว
มันไม่น่า มันไม่น่าจะ multiplayer มันไม่น่าจะ multiplayer อาจจะ single player
ต้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะคนที่เลือก map นี้เลือก
มันต้องมีคนอยู่ข้างนอกไหมอ่ะ
map ไอ้อะไรมาเนี่ย
เดี๋ยวซิงเกิลนี่แปลว่าร้องเพลงวะ
ฮะ
เปลี่ยน map ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องถ้าถ้ามันมันบอกว่า
ไอเรา
multiplayer มันต้องมีคนอยู่ข้างนอกดิ
เราก็ต้องออกไปข้างนอกกันไปเรื่องใหม่กันไหม
อ่าชิบหายละกูต้องกูต้องเปิดไมค์ครับ
เปิดคลิปใหม่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เออนั่นแหละ
อ๋อชิบหายแล้วเปิดไมค์ครับขึ้นมาใหม่ไม่ได้
ทำไมกดสตาร์ทแล้วมันไปทีละคนวะเขาไม่ get เลย
ทำไมเขาไม่ไปอ่ะ
ตายอะไร
ไปเผชิญไปเผชิญข้างหน้าคนทีละคน
เอามาแล้ว เขาจะไม่เข้าบ้านแน่นอนเขาไม่เข้าบ้านแน่นอน
โห
ไปก็ได้
เข้าไม่ได้ด้วยว่ะ
ใช่
ไม่ได้ซะด้วย
พังละจ้า
โอ้ทำไมมันแหลกๆวะเฮ้ยทำไมมันแหลกๆวะเนี่ยโอ้ยแหลกแหลก
มันมาข้างบ้านได้มันมา
โอแมนบายลิกโซ การ์เด้น
ข้างบ้านได้มันมาข้างบ้านได้
นี่ไงข้างนอก
ไม่ใช่คิดเหมือนเขาเลย
เฮ้ย
มาโดน
นี่อะไรเฮ้ย
เอาเนื้อมา
โอ้ย
ตีกันไม่ได้เหรอ
เขาว่ามาสุสานเขาว่ามาสุสานอ่ะ
ซันชิโร่ซันชิโร่ไปไหน
Minecraft not responding ช่วยด้วย Minecraft not responding
I
ไม่อยู่สุสาน
เป็นละ
เอาไป
เราต้องไปด้วยกันหมด
ไปได้ไงอะ
แล้ว
I P the Invisible I
แต่นายเฮดไม่ได้ไปนายเฮด
พี
not responding
เซิร์ฟพังแล้วจ้า
ไอ พี ชุด
I P U I P U what the fuck
I can see you voice
ไหนวะไหนวะ ไอ พี
The Invisible Davis
นี่ไง
ไอ้นี่ไงมีปุ่มมีปุ่มมีปุ่มกดแล้วกดแล้ว
ชวนจวน U
The end for now
For now
อ่ะ
The end for now
คือจบแล้วเหรอ
I P U เฉย
for now
ใครชื่อ U อ่ะ
อ้าวแล้วจบแล้วเหรอ
ฮะ <laughs> จบแล้ว happy end ทุกคนตายกันหมด
อ้าวเย้
เอ๊ทุกคนตายกันหมด
ทุกคนมีรูทุกคนเขาเขาลงมาแล้วอ่ะ
เอ้ย
ซันชิโร่มีรูตรงนี้ทำไม
แล้วลงกันมาหมดทำไมวะ
เออ
มุด
ไม่ลงมาแล้วจะ
อะไรกันครับเนี่ย
ไอแสดงว่าอันนี้มันเป็นอันที่จบแล้วต้องเคลื่อนเร็วแล้วจะออกไปข้างนอกเอาใหม่เอาใหม่
เอ้าแล้วไม่เรามาที่นี่ได้ไงอ่ะ
อีกรอบหนึ่งนะใจเย็นนะ
แล้วแล้ว special thanks คืออะไร
สรุปแบบนี้มัน อะไรกันครับเนี่ย
เราเข้าไปในบ้านใช่ไหมแล้วคือบ้านมันมีแค่นี้เนี่ยนะ
เข้ายังไงอะเข้าบ้านยังไง
ตอนนี้นะขอกำลังกำลังเข้า Minecraft ใหม่แม่ง not responding
Get in the house
มันมีนี่เดียว
มีหมาด้วย
พี่นโมนโมออกมาเร็วนโมนโม
ต้องเวอร์ชันอะไรอ่ะ
หมาโกรธเลย
อุ้ยอุ้ย
มีหมาหมาตาแดงเลย
มี scary map อื่นอีกไหมมี scary map อื่นอีกไหมนี่มัน
เปลี่ยน map ไหมเพราะว่ามันมันเล่น single player
เอ๊คลิปจบแล้ว
เปลี่ยน map เปลี่ยน map เปลี่ยน map
เวอร์ชันอะไร
ทำเข้าไปในหนึ่งจุดสี่จุดสี่
โอเค
The end for now จบแล้วตอนนี้
ก็ไปหา map รอก็วิ่งเล่นกันไปรอแล้วกัน
ไอเนี่ยมัน
เฮ้ยระเบิด map ระเบิด map ได้เลย
น่ากลัว
แล้วไม่
ไหนๆก็ไม่ได้เล่นแล้วระเบิด map เล่นซะ
เอา horror หรือว่าจะเอาที่มันเป็นแบบสำหรับ multiplayer เลย
เอาที่มันสนุกสนุกน่ากลัวน่ากลัวนิดนึง
Adventure Puzzle Horror
ไม่เอา puzzle อ่ะ
เอ้ยอะตอม game mode สามขอบ้างดิจะบินกูบ้าง
คือมันมีแค่นี้จริงๆเหรอ
ขอบินดูบ้างขอบินดูบ้าง
ใครสร้างแมปนี้
map map มันไม่ได้ใหญ่เลยเนี่ย
อ๋อ
ต้องขอดูบ้างขอ game mode สามบ้างอยากดู
แต่มันไม่ได้อะไรเลยเนี่ย แค่เนี้ย
เขาบอกว่าต้องใช้เวลาสองถึงสามชั่วโมง to complete
นี่เราใช้แค่ไม่กี่นาที
เราใช้เวลาแค่ไม่ถึงห้านาที complete
Happy end จ้า
ไม่เอาแล้วกันนะ เราเอาแบบสั้นๆเนาะสองถึง
What the fuck
สองถึงสามชั่วโมงมันเกินไป
คือไงมันเป็นมันเป็นทางปีนออกไปขอบบ้านแค่เนี้ย
ไม่ไม่ใช่แบบนี้ หมายถึงแบบแบบที่เขาดูอ่ะ ไม่ใช่แบบนี้
อ๋อ
ไปเอาสองหรือสามชั่วโมงก็ได้นะ
บ้าบออัด
นานกว่า
ถ้าอยู่
อัดคลิปสองถึงสาม
การต้องลบ
นานกว่าโดต้าตาหนึ่ง
การแล้วเราต้อง
part ไงเป็น part เป็น part
เราต้องลบ mod ออกเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องลบ
จับชายใช้หนึ่งจุดสิบสี่จุดสี่แบบไม่ใช่ฟอร์สอ่ะ
ฟันเพลง
เอาเหรอ
อืม
เอาออก
คือมันปีนปีนขึ้นหลังคาบ้านได้ไหม
คืออะไรเนี่ย
โอเคหมดสามบ้าง
ไม่ได้ สรุปแบบมีอะไรบ้างเนี่ย คืออันนี้ไม่
มีบ้านสองหลังสวยๆงามๆแค่นั้นแหละ
ไม่ไม่ได้มีคนขุดใช่ไหมตรงเนี้ย
แล้วก็มีแค่หัวคนที่อยู่ข้างในแค่นั้นแหละ
แล้วมันมีอะไรของบ้านหลังนี้มีวงจรอยู่ข้างหลังเนี่ย กดปุ่มแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม หลังจากนี้ก็มีแต่ระเบิดแล้ว เอ่อ เดี๋ยวปล่อยไว้ยาวเดี๋ยว render นานเดี๋ยวไม่ได้นอน งั้นก็ตัดจบแค่นี้เลยแล้วกันนะครับ Diversity เอ่อ part หน้า part part ต่อๆไปไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ ก็ขอไม่รับปากไว้แล้วกัน เหนื่อย ไม่เหนื่อยหรอกขี้เกียจด้วย เนี่ยวาดรูปรัวๆเลยช่วงนี้ พอจะตัดคลิปก็หันไปวาดรูปเฉยเลย นะครับ ก็ นะ รอ รอดูไป อาจจะ อาจจะครบสองปี <laughs> คลิป Dota กับ Diversity นี่ครบปีแล้ว อาจจะสองปีเลยก็ได้ ก็ ก็ช่วยกดไลค์นะครับ ถ้า ถ้ากดไลค์เยอะก็อาจจะทำ เอ๊ะ หรือไม่เกี่ยว เออ ช่างมันเถอะ ก็ อืม ไปนอน ผมไปนอนแล้ว เดี๋ยวตัวเตี้ย ไปแล้ว สวัสดีครับ
รู้เนาะ
เบาได้เบา
อ้าว
เด็กหัวรุนแรงอะตอม
กูเป็นอะไร
เออเป็นคนหัวแรงเนี่ย
แต่ถ้าเบาไม่ได้ก็ต่อยเลย
ขอโทษครับขอโทษครับผมขอโทษอ้าผมผิดไปแล้ว
แต่เขารู้เท่าไม่ถึงการแล้วเราเนี่ย
ทำไมไม่เปิด พี วี พีอ่ะ
เบาได้เบาถ้าเบาไม่ได้ก็ต่อยเลย
ทำไมนโมไม่เปิด
ใช่แต่พอ
พี วี พี อ่ะนโม
เออเปิดพีพีหน่อยเอา
อยากต่อยอ่ะ
รี
เดี๋ยวเอาไว้อะ
โอ้โหเปิดมันเจอผีสะดุ้งตีกันตายก่อนอ่ะ
มัว ดอทอาร์เซนอส ดอทโฮส
โอ้โหถ้าเจอผีก็ต่อยผีอะคันเด็ก
หนึ่งศูนย์สามเจ็ดสาม
ต่อยผีอย่าต่อยเพื่อนเพื่อนไม่ใช่ผี
เนี่ยเนี่ยหน้าขาวๆเนี่ยหน้าขาวๆยังกับผีเนี่ยแต่ความจริงหน้าตากูเหมือนผีมากกว่าอีก
นะโมน่ากลัวกับผีอีก
<laughs> ขยี้
เอาอีกแล้วนะซันชิโร่นะเขายังไม่พูดอะไรเลยอันนี้ขยี้เองแค้นส่วนตัวเหรอ
นโมนโมเข้าไปนโมเข้าไปไปเข้ามาเข้ามาเข้ามาเข้าไป ไปเข้าไป
เปิดคลิปตรงนี้เปิดคลิปตรงนี้
เฮ้ยยังไม่ได้ปรับปุ่มเลยเดี๋ยว
บางเกม เขาเล่น
ไปอยู่ข้างหลังทุกคนไปอยู่ข้างหลังไปอยู่ข้างหลังเลย
มาเกาะมาเกาะเพื่อนดัง
เขายังไม่ได้ปรับปรุงเลยเดี๋ยวถอย
ไอ้
โน้พูดซ้ำพูดตามเขา ค่าลิขสิทธิ์
ไม่จ่ายไม่จ่าย
พูดว่าอะไร
งั้นโอ้โหไม่งั้นงี้พ่อขุนรามคำแหงก็รวยแล้วดิ
โอ้โห
โอ้ เนี่ย
โอ้ได้เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่นะ
ล้านเลย
เป็นเล่นไป
สมบัติแห่งชาติ
ล้าน
ผมเผลอ
ไปใส่
เลย
เป็นพันล้านเลยนะ
shader ดีไหมหรือว่าอันเดิมดีแล้ว
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
ไม่ใส่ก็ได้
ไปที่ที่กูเอาไปชู่
โอ้เข้าไปดีๆ นี่
ไอ้ผียืนอยู่หลังหุ่นผียืนอยู่
เข้ามาหมดแล้วเหรอ
มันมืดอ่ะ
หลังหุ่นผียืนอยู่ในหุ่นผียืนอยู่ในหุ่น
ตอนชิโร่มันขยี้ไหมเขาไม่พูดอะไรมันก็ขยี้อ่ะ
อันนี้
หลัง
มันบอกว่าผี
อันนี้มันมืดเป็นปกติอยู่แล้วเหรอ
ไปข้างหลังไปข้างหลังทุกคนไปข้างหลัง
มันบอกว่าผียืนอยู่หลังหุ่น
ข้างหลังทุกคนไปข้างหลัง
มาเร็วมาเร็วมา
เต้า
ไปข้างหลัง
เร็วมาเร็วมองมองมอง
ไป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 ข้างหลังไปข้างหลัง
เร็วเร็ว เอาสักทีเถอะ
มืดอะมองไม่เห็นอ่ะ
สักทีเอาได้มาดิเอาสักหน่อยนะสักที
มัน มันตั้งใจให้มืดหรืออะไรอ่ะ
ตั้งใจมันเป็นแบบผี
อ่า
Pachy ไม่ให้มืดเหรอ
เอาแมปผีเหรอ เอา
ใช่
เออ
นึกว่าปลากลัว
กลัว
เร็วเร็วเร็วมาแอบหลังคนมาแอบหลังคน
กลัวแล้วจ้า กลัวแล้วจ้า ต่อกันเลย
เอา ไอ้นี่
ต่อโอ้ยไอ้เชี่ยนี่แทรกกู
เออกดเปิดเลยแล้วกันนะไม่ต้องหลังคงหลังคน
เออ
ทุกคนเสียงสะท้อนปะ
ไม่นะ
สาม
แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
แป๊บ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 
อย่าเพิ่ง
ไม่พร้อมไม่พร้อม
อยู่หลังหุ่นอยู่หลังหุ่น
ทุกคนไม่มีใครโอเค
อยู่หลังหุ่นทุกคน
เช็คเสียง เสียงเสียงโอเคยังวะไปดูดิ
โอเคแล้ว
รักไม่ใช่
โอเคแล้ว
ดวงดาวที่
จีเปล่าเสียง อ้าวเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เวอร์ชันสี่จุดสี่ เว็บเปลี่ยนเวอร์ชันสี่แก่เฮ้ย
ก็คืออะไรอ่ะมัน
เขา keep playing ต่อไปเรื่อยๆเลยนะถ้ายังไม่มากัน
โอเคแล้วโอเค
annotated
แล้ว
no further information
โอเคแล้วพัด
ฮะ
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 ทำไมเขาเข้าไม่ได้วะ
อันนี้ก็ไปแกล้งมันนะ
อ่ะทำไมอ่ะ
เจ้าไม่มีศรัทธายังไงล่ะ
เพราะว่า
สัตว์ไทยแล้วเหรอ
กำลังจะพูดอ่ะซันชิโร่
ยังเล่นแล้วท่านที่เราก็จะขยี้
ได้แล้วต้องใช้อันที่อะตอมส่งมาสินะ
ใช่
อ่ะผมก็ใช้อันที่นโมส่งมาตั้งนาน
ท่านศรัทธาเพียงพอแล้วที่ท่านเข้าไปเปิด Messenger
ซันซันเมื่อไหร่จะเข้ามา
ถามก่อนว่าซันเปิด Minecraft ได้หรือยังเนี่ย
ซัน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 เร็วๆ
ซันเปิดไมค์คราฟได้หรือยัง